ร่องปะเก็นเซรามิกไฟเบอร์หรือร่องปะเก็นเชือกนะครับปะเก็นแบบเทปทำยังไงสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พี่จ่าขออนุญาตมาแบ่งปันวิธีทำร่องใส่ปะเก็น เป็นพวกเซรามิกไฟเบอร์เป็นพวกกระดาษแช่น้ำหรือวัตถุดิบที่เราหาได้ตาม บ้านเรือนเรานะฮะที่เราแบบทำง่ายๆพี่จ่าก็จะแบ่งปันแบบนี้คือรุ่นนี้เนี่ยรุ่นรุ่นก่อนพี่จ่าใช้เป็นเหล็กฉากคว่ำเดี๋ยวพี่จ่าจะเอากล้องเข้ามาใกล้นะครับให้ดูกัน อ่าครับผมแบบนี้นะครับ จะใช้แบบ ฉากหนึ่งนิ้วต่อหนึ่งนิ้ว มาประกบกันนะครับประกบกันแบบตัวผู้ตัวเมียแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสันของเจ้าฉากนะครับที่ริมขอบประตูตัวนี้ จะตียึดกับแผ่นเจ้าเหล็กเลยเป็นตัวผู้นะครับเจ้าแผ่นแผ่นประตูเนี่ยนะครับแผ่นนี้ พี่จ่าทำแบบเหลี่ยมนะอันนี้เอกลักษณ์ของพี่จ่านะถ้าทำแบบตรงเลยก็ได้ครับพี่น้องจะได้ลดความยุ่งยากแล้วแต่นะนี่คือจะทำออกมาให้มัน ดูดีสวยงามแล้วก็ฐานพี่จ่าจะเอาออกง่ายมากเพราะว่ามันเปิดประตูได้เต็มบานเลยนะครับเต็มเตาเลยนะแล้วก็ ตัวเมีย ฉากในนะครับตัวนี้จะต้องเอาตัวนี้มาขี่กันก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาเชื่อมตัวนี้เพราะว่าถ้าเชื่อมมันเลยออกมาเยอะเกินไปชิดขอบนี้นะครับมันจะล้นออกมานะครับตัวนี้จะเข้าประกบแล้วประตูเราจะไม่ชิด แล้ววิธีใส่เซรามิกไฟเบอร์พี่จ๋าก็จะชิดกระกรีดนี้เดี๋ยวก่อนทำที่ทุกคนใส่แมสด้วยนะครับพี่จ๋าไม่ใส่นะให้เขาดราม่าเรื่องของเขาพี่จ๋าเป็นคนทำเขาไม่ได้ทำใส่แมสด้วยหรือนะปะเก็นเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยท่านเอาไปฉีดน้ำหรือชุบน้ำนะครับเอามาใส่แบบนี้เพื่อไม่ให้รถมีฝุ่นนะครับแล้วก็ทำให้มันเกิดความชื้นและจิกดีมากแต่จริงๆแล้วตัวมันจะจิกดีมากเลยนะครับมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเวลาเราปิดประตูเข้าไปเนี่ยแค่ประมาณครึ่งนิ้วก็พอนะครับมันจะจิกเข้าไปแล้วก็ไม่รั่วอันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์รับรองได้ไม่รั่วแน่นอนครับเพราะว่ามีการยึดเนาะมีการเร่งเร่งน็อตเร่งอะไรต่างๆนะครับเพื่อจะให้มันเข้าไปอยู่ในร่องนี้นะครับมันก็จะเราก็ทำทีละชิ้นหรือว่าตัดชิ้นยาวๆก็ได้ม้วนเอานะฮะชิ้นละเหล็กฉากพี่จ่าตัวนี้มันยาวหกสิบเซนเนาะเราก็ตัดมาหกสิบมาแปะหกสิบหรือว่าตัวนี้เมตรหนึ่งก็ตัดมาเมตรหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ เซรามิกไฟเบอร์หนึ่งกล่องเนี่ยครึ่งนิ้วเนี่ยเก้าร้อยกว่าบาทเนี่ยสามารถใช้ได้โอ้โหยาวนานนะครับใช้ได้เยอะนะครับใช้คุ้มค่าแหละนะฮะเปิดผ่าน รอบเดียวก็ได้คืนแล้ว <laughs> แล้วก็ใช้ฟรีอีกหลายรอบหลายสิบรอบเลยนะครับผมนี่ก็เป็นปะเก็นที่พี่จะเอามาแบ่งปันวิธีใส่ร่องปะเก็นนะครับพอมันขึ้นที่สูงมาเรื่อยไหมมันไม่หล่นนะ ไม่หล่นไม่ต้องทากาวด้วยนะครับไม่ต้องทากาวไม่ต้องอะไรสิ้นเพราะว่ามันจะเป็นร่องหนีบอยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหม สำหรับคนที่เอาเตาไปเวลาถอดออกมาเนี่ย มันก็อาจจะยุ่ยออกมาด้วยนะครับอาจจะยุ่ยออกมาติดกับขอบพวกนี้มาแต่มันก็อยู่คงสภาพเดิมมันจะติดกับขอบนี้เลยมันจะไม่หล่นนะครับเราก็สามารถเอาจิกกลับคืนไปเหมือนเดิมได้นะครับหรือก่อนจะใช้งานนะครับให้พี่น้องซัมฟอกกี้ฉีดน้ำ พรมน้ำให้ให้เขานะพรมน้ำไปตรงนี้บริเวณนี้ตัวเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยถ้ามันจะอยู่บางตัวก็จะติดตรงนี้นะครับติดนี้บ้าง ติดตรงนี้บ้าง ตัวนี้จะเป็นร่องว่างอะไรเงี้ยเราก็ฉีดให้เขาฉีดๆแล้วก็พอเราใส่ถ่านเสร็จบรรจุเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาประตูมาปิดเหมือนเดิมนะครับก็ใช้งานได้อีก หรือเพิ่มเติมเข้าไปทีละน้อยฉีกก็เป็นชั้นชั้นก็ได้มาแปะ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 แบบนี้ครับที่จะใช้วิธีแบบจิกแบบนี้รับรองได้เสมอนะครับไม่มีรั่วแน่นอนครับผม โอเคครับวันนี้พี่จ๋าก็มาแบ่งปันความรู้ในการทำร่องปะเก็น เตาเผาถ่านนะครับแล้วก็พี่จ๋าแบ่งปันนะครับใครต้องการตัวเปล่าแบบนี้นะครับใครต้องการเอาแค่ตัวเปล่าไปประกอบไส้เองไปหุ้มเองอะไรเองนะครับก็สามารถแบ่งปันพี่จ๋าได้ช่วงนี้ช่วงเปิดตัวพี่จ๋าปล่อยไม่แพงนะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่รวมส่งได้แบบนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ไปประกอบไส้เอาเองหรือต้องการชุดไส้เตาก็มีแบ่งปันนะครับชุดไส้เตาก็มีขนาดตัวนี้จะใช้ขนาดสิบนิ้วนะครับนี่ ไส้เตาเรามีสิบนิ้วออกหกนะครับสิบออกหก แบบนี้นะครับผม โอเคครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์พี่จ๋าด้วยนะจ๊ะ บุยบุยหรือต้องการประเก็นเชือกก็มีนะฮะประเก็นเชือกเดี๋ยวแป๊บนึงให้ดู นี่ครับพี่จ๋าจะใช้ประเก็นเชือกตัวนี้นะฮะอันนั้นคือเอามาแบ่งปันในการที่แบบใครไม่มีเชือกนะครับอันนี้ประเก็น แบบแบนนะฮะแบบแบนพี่จ๋าใช้หนึ่งนิ้วนะครับก็จ๋าก็จะเอาแปะไว้ร่องนี้เลย แปะขึ้นไปแปะขึ้นไปไปให้ครบให้รอบเลยนะครับอันนี้มันมีความหนาสามมิลพี่น้องไปดูในที่อื่นมาให้ดูความหนาด้วยนะครับมันจะมีอ่าสามมิล หนึ่งจุดแปดมิลอะไรประมาณเนี้ยของพี่จ๋ามันสามมิลนะครับความยาวสามสิบเมตรนะครับตัวนี้หนึ่งนิ้วนะครับให้ดูความหนาดีราคาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับบางคนเห็นบางๆแต่ไม่ได้ดูความหนาของมันเลย มาวิจารณ์ของพี่จ๋าไม่ได้นะครับผมจ๋าใช้ใช้หนาสามมิลนะครับตัวนี้สามารถเอาเข้าไปวางร่องตัวนี้แล้วก็จิกด้วยน็อตได้เลยนะครับผม โอเคครับสนใจก็ติดต่อพี่จ๋าเข้ามาได้เลย